10 ความลับฮุนเซนอดีตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชา ฮุนเซนเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชา ซึ่งดำรงตำแหน่งยาวนานกว่า 38 ปี 1985 ถึง 2023 และเป็นหนึ่งในผู้นำที่มีอำนาจมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีทั้งเสียงชื่นชมและวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับบทบาทของเขาในกัมพูชา ต่อไปนี้คือ 10 เรื่องลับ หรือไม่ค่อยมีคนรู้ 1. เคยเป็นสมาชิกเขมรแดง ในวัยหนุ่มฮุนเซนเคยเป็นผู้บัญชาการระดับล่างของกองทัพเขมรแดง แต่ต่อมาได้แปรพักตร์ไปอยู่กับเวียดนาม และร่วมมือกันโค่นล้มระบอบของพลพตในปี 1979 สองตาเสียจากสงคราม เขาสูญเสียดวงตาขวาในช่วงสงครามกลางเมืองกัมพูชา เมื่อปี 1975 ขณะต่อสู้กับรัฐบาลลอนนอล 3. ใช้อำนาจสร้าง ระบอบครอบครัว ลูกชายของเขา ฮุนมาแนต ปัจจุบันเป็นนายกรัฐมนตรีกัมพูชา และสมาชิกในครอบครัวหลายคน มีตำแหน่งสำคัญทางทหารและการเมือง 4. เปลี่ยนรัฐธรรมนูญเพื่อครองอำนาจนานขึ้น ฮุนเซนมีบทบาทสำคัญในการแก้ไขรัฐธรรมนูญกัมพูชา เพื่อให้สามารถอยู่ในอำนาจต่อเนื่อง และทำให้ตำแหน่งนายกไม่มีข้อจำกัดวาระ 5. ถูกกล่าวหาว่าใช้ศาลและกฎหมายเล่นงานฝ่ายตรงข้าม นักการเมืองฝ่ายค้านและนักเคลื่อนไหวหลายรายถูกจับกุม หรือถูกสั่งห้ามลงสมัครรับเลือกตั้ง โดยอ้างกฎหมายหมิ่นประมาทหรือก่อความไม่สงบ 6. มีสายสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับจีน จีนเป็นหนึ่งในพันธมิตรที่ใกล้ชิดของฮุนเซน กัมพูชาได้รับเงินลงทุนและความช่วยเหลือจากจีนจำนวนมาก โดยเฉพาะในช่วงที่ถูกวิจารณ์จากตะวันตกเรื่องสิทธิมนุษยชน 7. ร่ำรวยจากธุรกิจของครอบครัว มีรายงานจาก NGO และสื่อระหว่างประเทศว่า ครอบครัวของฮุนเซนควบคุมธุรกิจขนาดใหญ่ในหลากหลายอุตสาหกรรม เช่นที่ดินเหมืองแร่และโทรคมนาคม 8. ใช้โซเชียลมีเดียสร้างภาพลักษณ์ ฮุนเซนเป็นหนึ่งในผู้นำอาเซียนที่ใช้ Facebook อย่างแข็งขัน ในการสื่อสารกับประชาชนแต่ก็เคยมีประเด็นการใช้เพื่อโจมตีฝ่ายตรงข้าม 9. สร้าง รัฐพันธมิตร เพื่อคงอำนาจ พรรคประชาชนกัมพูชาของเขา ใช้นโยบายสร้างเครือข่ายพันธมิตรกับผู้มีอิทธิพลในแต่ละจังหวัด โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจ 10. ประกาศลาออกอย่างสงบแต่ยังมีอิทธิพลเบื้องหลัง ในปี 2023 ฮุนเซนลาออกจากตำแหน่งนายก และให้ลูกชายรับตำแหน่งแทน แต่เขายังคงเป็นประธานพรรคและผู้นำสูงสุด โดยพฤตินัยของประเทศ